ใน1วันเนี่ยเบลกินอะไรบ้างนะคะ หลายคนก็ถามมาว่าพี่เบลกินอะไรคะทำไมถึงหุ่นดี
Un shuka ita ka un shuka ta ama.
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเบลก็จะมาทำคลิป What I Eat a Day นะคะ ก็คือใน1วันเนี่ยเบลกินอะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้ตื่นเช้าแล้วนะคะ ก็เบลจะต้องกินเขาเรียกว่าอะไรอะกินอาหารเสริมนะคะ ก็อันนี้ก็จะนับเป็นว่าเรากินด้วยละกันเนาะว่าแต่ น้ำอยู่ไหน Where is my น้ำ คือเดินหาน้ำอยู่ โอเค วันนี้เบลมีทำงานก็กินวิตามิน แล้วก็อาหารบำรุงผิวเหมือนเดิมนะคะนี่ การดื่มน้ำตอนเช้าหลังตื่นนอนเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าตั้งแต่ตื่นนอนก็คืออาบน้ำล้างหน้าแต่งหน้าแต่งตัวเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีสัมภาษณ์งานนะคะ ก็คือสัมภาษณ์เลขาของเรานั่นเอง วันนี้เราจะทำมื้อเช้ากินง่ายๆ ก็คือจะทำเป็นซีเรียลแล้วก็ขนมปังชิ้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน อันนี้ก็กินเป็นซีเรียลกับขนมปังนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านใช่ไหม ก็เลย กินจากอาหารซ้ำๆอ่ะ ก็อยากรู้ว่าปกติทุกคนกักตัวตอนเช้ากินอะไร คอมเมนต์มาได้นะระหว่างนี้เบลก็จะดูซีรีส์ไปด้วย ตอนนี้ติดเรื่อง Moon Lover นะคะ คือมันมีมานานแล้วแต่ว่าเบลเพิ่งได้ดูค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เบลก็สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ จริงๆก็ยังไม่เสร็จหรอก สัมภาษณ์ไปได้นิดนึงนะคะ แต่ว่ายังมีอีก2คนสัมภาษณ์ตอนค่ำๆ ก็ ตอนนี้ไปสองครึ่ง จะกินข้าวเที่ยงดีไหม ก็แอบยังไม่ค่อยหิวว่ะ เราควรจะกินข้าวเนาะเพราะว่าตอนเช้าเรากินแบบซีเรียลแล้วก็ขนมปังแผ่นเดียวเบลรู้สึกว่ามันยังไม่อยู่ท้องอ่ะทุกคนรูปข้างหลังก็คือรูปพี่เจบีนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบพี่เบลรูปใครอยู่ข้างหลังรูปผู้ชายอยู่ข้างหลังคือไม่ใช่ค่ะรูปเจบีนะคะอิมแจบอมนะคะนั่นแหละก็สั่งอะไรดีอะคือจริงๆอะเบลอะขี้เกียจทำอาหารมากเว้ยช่วงเนี้ยเบลก็เลยกะว่าจะ สั่ง Grab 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 สั่ง Grab ก็ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีคือช่วงเนี้ยเบลติดช็อกโกแลตมากเว้ยทุกคนแบบอยากกินช็อกโกแลตอะแบบมันรู้สึกว่าแบบทำให้แบบมีพลังในการทำงานอะก็อยากกินอะไรแซ่บๆอยู่นะอยากกินลาบปลาดุกอะทุกคนมีไหมลาบปลาดุกกับส้มตำปูปลาร้าพริก2 เม็ด อยู่คนเดียวก็แซ่บได้ค่ะ ค่ะทุกคนไปกินช็อกโกแลตกันดีกว่าคือเบลอะสั่งช็อกโกแลตมาเต็มเลยเว้ยนี่ เบลซื้อขนมมาเต็มเลย อันนี้ช็อกโกแลตที่เบลติดมากเลยทุกคนตอนเนี้ย เอาไปแช่ตู้เย็น ดูดิตู้เย็นเบลแบบมีแต่ช็อกโกแลตนี่คือเค้กช็อกโกแลตของเมื่อวานนะนี่ก็เป็นผลไม้ นี่กินอันนี้ดีกว่ามันแช่แล้วไป เบลจะนั่งดูซีรีส์ แล้วก็รอข้าวมา ก็ดูซีรีส์ ทุกคนเราก็ได้ข้าวเที่ยงแล้วนะคะ ข้าวเที่ยงตอน 4 โมงเย็นค่ะทุกคน ก็เป็นส้มตำ กับ ลาบปลาดุก ส้มตำปูปลาร้าที่ไม่มีปูงงเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน นี่ส้มตำอันนี้ก็เป็นลาบปลาดุกนะคะทุกคนดูซีรีส์ต่อตอนนี้ฝนตกอะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกอะ แต่ทำไมตำปูปลาร้าถึงไม่มีปูอ่ะ อร่อย หลายคนก็ถามมาว่าพี่เบลกินอะไรคะทำไมถึงหุ่นดีจริงๆอะทุกวันเนี้ยเบลกินอะไรที่อยากกินหมดเลยอะ แต่ถ้าช่วงไหนรู้สึกว่ากินแล้วมันแบบไขมันเยอะหรือว่ากินแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพมากเกินไปก็จะลดลงนะคะ ไม่ได้กดดันตัวเองค่ะ บนโลกเรามันมีของอร่อยมันก็ต้องกินถูกไหม กินแล้วมันมีความสุขจริงนะคะทุกคน ทุกคนคะที่โบเอาข้าวไปให้โบลามา เหมือนจะขนเข้าจมูก เออ ทุกคนตอนเนี้ยอยากกินที่มันเป็นแบบช็อกโกแลตใช่ไหมโอ้จะตามไปละอยากกินที่มันแบบเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ปั่นอยากกินแบบเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยจะสั่งคามูมากินนะคะคือเบลอะอยากได้สปอนเซอร์ Grab มากเลย ไม่ได้ซื้อนะจามแล้วมันขึ้นตาทุกคนคือแบบว่า สั่งทุกวันอยากกินฟรี1 ปีจัง โอเคเบลจะกินอันเนี้ยที่มันเป็นอะไรวะ Raptor ปะ Raptor หรือไดโนไมโลน่าจะไดโนไมโลปะใช่แหละ เบลจะกินแบบเป็น fresh milk นะคะมันจะรู้สึกเป็นนมที่สดชื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ นั่นแหละกินนม fresh milk เอ้ยเดี๋ยว low fat ดี low fat ละกันจะได้แบบรู้สึกผิดน้อยลงทุกคนรู้ปะว่าเวลาแบบสั่งแบบพวกตาบัคหรือว่าแบบน้ำปั่นๆอะไรเงี้ยเบลจะสั่งสมมุติว่าเบลกินช็อกโกแลต cream chip ใช่ปะเบลจะสั่งช็อกโกแลต cream chip หวานน้อยแต่ใส่วิปครีมงงปะแทนที่จะแบบไม่ใส่วิปครีมอ่ะเพื่อ ให้กินแล้วแบบว่าเอ้ยมันก็แบบดู healthy อยู่นะดูแบบว่าไม่ค่อยรู้สึกผิดอ่ะเป็นคนที่แบบกินอะไรแบบเนี้ยทุกคนสั่งเรียบร้อยแล้วรอกินนะคะคือวันวันหนึ่งช่วงนี้มันอยู่บ้านมาเลยแบบว่าไม่ค่อยมีกิจกรรมทำอะไรเท่าไหร่นะคะทุกคนนั่นแหละ วันนี้เบลก็ดูซีรีส์นะคะ อายุ ก็ดูซีรีส์เสร็จก็ว่าจะไป ล้างจาน แล้วก็ ตอนทุ่ม 40จะมีสัมภาษณ์งานอีก ต้องมาสัมภาษณ์งานถึง2 ทุ่มแล้วก็นั่นแหละก็ดูซีรีส์ต่อก่อนนะคะทุกคนรอเครื่องดื่มของเรานะคะ มาแล้วค่ะ รู้สึกดี ตอนนี้ก็ได้เวลาทำงานนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนคะก็ถึงมื้อเย็นของเราแล้วนะคะ ไม่มีมื้อเย็นหรอกตอนนี้ประมาณ3ทุ่มเกือบจะ4ทุ่มแล้วนะคะเบลก็เลยแบบว่าไม่อยากจะกินข้าวเพราะว่าเพิ่งสัมภาษณ์แล้วก็คุยงานเสร็จ ก็เลยแบบ ขี้เกียจสั่งข้าวแล้วอะก็เลยกินฝรั่งที่มีอยู่ในตู้เย็นค่ะทุกคน ก็มีน้ำตาลปี๊บไม่ แม่เอามาฝากนะคะ คือทุกคนรู้ป่าวว่าฝรั่งมันเป็นผลไม้ที่แคลน้อย แล้วก็ทำให้อยู่ท้องนะคะ เพราะว่าฝรั่งอ่ะมันไม่ค่อยมีน้ำตาลมันทำให้ไม่อ้วนด้วย <laughs> ฝรั่งไม่มีน้ำตาลทำให้ไม่อ้วน แต่ว่ากินกับอะไรคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ <laughs> เอ๊ะอะไรเนี่ย ตอนนี้เบื่อจะกินฝรั่งแล้วค่ะทุกคน ต่อมาเราจะกินขนม ของเถ้าแก่น้อย น่ากินอยู่นะ รส chili lime chicken กรอบมาก เปรี้ยวมาก คือมันกรอบขนาดที่ว่าเบลเคี้ยวแล้วแบบเบลดูแล้วเบลไม่ได้ยินเลยอะ <laughs> แบบได้ยินแต่เสียงกรอบอะ ไม่ได้tie-in นะ คือแบบว่ากรอบขนาดนั้นอะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้านอนแล้วนะคะ ก็หนึ่งวันกินอะไรบ้าง ก่อนนอนก็อย่างที่ทุกคนดู vlog ไป ก็จะกินอาหารเสริมแล้วก็เข้านอนนะคะ ก็แค่นี้หนึ่งวันที่เบลกิน จริงๆมันก็ทุกวันแต่ละวันก็กินไม่เหมือนกันแหละ แต่ก็เบลก็ไม่ได้เคร่งเครียดกับการกินอาหารหรือว่าคุมอาหารหรือว่าคุมน้ำหนักเลยนะคะ อย่างที่เห็นว่าแบบวันๆเบลกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเราเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที่เราต้องแบบใช้ชีวิตการกินให้คุ้มอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมอยากกินอะไรก็กิน แต่ว่าแค่แบบไม่ทำลายสุขภาพตัวเองมากเกินไปแค่นั้น ค่ะก็เดี๋ยวเบลจะเข้านอนแล้วเบลจะไม่กินอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเบลอาบน้ำแปรงฟันแล้ว แล้วเบลเป็นคนขี้เกียจแปรงฟันมากเบลก็เลยจะไม่กินอะไรต่อแล้ว ดูโบลาทุกคน โบลาทำอะไรครับโบลามี่นะ โบลา ไม่กัดเล่นนะลูก โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ 1 วันนะคะ What I Eat a Day นะคะ ก็ถ้าใครอยากให้เบลทำคลิป What I Eat a Week ว่าแบบ1อาทิตย์เบลกินอะไรบ้างนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เบลทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้ได้นะคะ ช่วงนี้ก็แบบกักตัวอยู่บ้านก็เบื่อมากเลยค่ะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใครเบื่อก็ไปดูคลิปเบลนะคะ ดูย้อนหลังก็ได้ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย